นี่นะครับ หมู่บ้านที่ที่สองที่เราขึ้นมานะครับ ที่เขารอของเราอยู่นะครับมีคนที่เขารอของเราอยู่ครับ อันนี้ประมาณกี่ครอบครัวครับ สี่สิบครอบครัว ทีมงานเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
คนไทยไม่เคยทิ้งกันค่ะ เมื่อทีมรถออฟโรดรวมตัวกว่า สามสิบ ชีวิตขึ้นช่วยเหลือชาวบ้านที่ยังอดข้าวอดน้ำในพื้นที่ที่ความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึงค่ะ
นี่นะครับ หมู่บ้านที่ที่สองที่เราขึ้นมานะครับ ที่เขารอของเราอยู่นะครับ ครับนำทีมโดยพี่หนึ่งโชคทวีนะครับ พาทีมเราขึ้นมาครับ อ่า ผมมากับป๊อกแปดริ้วนะครับ เอ็ม โอ รถมือสองนะครับ ที่ขึ้นมาครับ นี่คนที่เขารอของเราอยู่ครับ อันนี้ประมาณกี่ครอบครัวครับ สี่สิบครอบครัว ทีมงานเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ที่หนึ่งโชคทวีนะครับป๊อกแปดริ้วนะครับแล้วก็ เอ็ม โอ รถมือสองนะครับ มากับเราฮะ แล้วก็ทีมงานพี่หนึ่งมาอีกหลายคันนะครับ ที่ตามกันมาครับ รถคันเดียวขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องช่วยกันมาครับ สุดยอด นี่นะครับ เอ็ม โอ รถมือสองครับป๊อกแปดริ้วนะครับคนละขับ เรานำของแห้งมาแจกนะครับ ของแห้งเรามีเยอะนะครับ อันนี้มันอยู่หน้ารถนะครับ ของแห้งเราอยู่หน้ารถเยอะครับ เดี๋ยวเราจะแจกหมู่บ้านนี้แล้วจะเราจะเหลือมีหมู่บ้านที่สามอีกนะครับ แต่มันอยู่ทางลงครับ แล้วต้องขึ้นดอยไปอีกครับ
นี่เป็นคลิปภาพคาราวานทีมรถออฟโรดเจ้าของช่อง ติ๊กต๊อก ป๊อกแปดริ้ว ร่วมกับทีมหนึ่งโชคทวีกว่า สามสิบ ชีวิต ขับรถบุกป่าฝ่าดงเข้าไปยังหมู่บ้านที่ห่างไกลที่อยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมดินสไลด์ปิดทับเส้นทาง ความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึงต้องอดข้าวมากว่าหลายวัน โดยทางทีมรถออฟโรดนั้นก็ได้ขับรถลำเลียงอาหารและน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายหลังจากที่ได้รับรายงานว่าชาวบ้านที่อยู่บนดอยสูงไม่มีอาหารและน้ำดื่ม กลุ่มพวกตนจึงตัดสินใจไป ซึ่งอุปสรรคส่วนใหญ่เป็นเรื่องเส้นทางที่ขาดต้องขับรถเปิดเส้นทางใหม่ บ้างก็รถหมุนเสียหลักติดเสาติดต้นไม้ กว่าจะขับพาทีมไปถึงหมู่บ้านบอกเลยว่าไม่ง่าย
เบลช่วยพี่หน่อย แกะเบาะลงมาก่อนเลยวะ
ย้ายของถ้ารูดไปเสาล้มแน่ ดันเลยดันเลยพอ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 แป๊บแป๊บแป๊บนึงพี่ดึงได้ดึงได้
หลุดแล้วหลุดแล้วพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดึงได้ดึงได้ ดึงอีกดึงอีก ยกหน่อยยกหน่อยพี่พี่หนึ่งยกหน่อยโอเค
โอเคอ้าว อ้าวพร้อม
ด้านชาวเน็ตที่ได้เห็นความทุ่มแรงทุ่มใจของกลุ่มทีมออฟโรดค่ะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเป็นกำลังใจและขอบคุณทางทีมเป็นอย่างมากที่อุตส่าห์เสียสละเข้ามาเป็นจิตอาสาและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็ต้องขอชื่นชมในสปิริตของทีมรถออฟโรดมากเลยนะคะที่แม้ว่ารถของพวกเขาเนี่ยจะได้รับความเสียหายแต่ก็ยังสู้เพราะพวกเขาเชื่อว่ารถเสียนั้นซ่อมได้แต่ชาวบ้านเนี่ยต้องได้รับความช่วยเหลือท้องต้องอิ่มค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ